สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ในรูป ใช่ไหม ใช่เปล่า เดี๋ยวต้องไปถามสปอนเซอร์ครับผม สวัสดีครับ
มาถ่ายอะไรสดๆอย่างนี้ขึ้น
อ้าว
ไม่ทันตั้งตัวเลย
วันนี้เราจะนำเสนออะไร
นำเสนอ เดี๋ยวเปิดก่อนนะ
อืม
นี่นี่เลย
อะไรอะ
แจ
อะไรไหนดูหน่อย
แจรถใหม่
กุญแจรถใหม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
รุ่นอะไรอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้เห็นเห็นอยู่ในเก๊ะ
อืม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า รุ่นอะไรนะครับ ให้ดูแค่ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หายแล้วนะครับ นะ เรามาดูกันนะครับว่า รุ่นอะไรครับผม
Okay.
พบกับผมที่ช่อง AEK RIDER TH นะครับ วันนี้นะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ จะเข้ามาแทน Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ซึ่งคันนี้ ผมก็จะเอาไปคืนนะครับผม คืนน้องนะครับ นะฮะ เดี๋ยวกล่องคันนี้ก็จะเอาไปอยู่ในมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับผม บอกใบ้นะครับ อย่างเดียวว่ามันคือรถที่ประหยัดน้ำมันเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ของค่ายนี้เลยนะครับ นะครับ มาเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับกุญแจนะครับ คนที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ก็เห็นกุญแจละ ก็คงจะรู้นะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ ไปนะครับ เราไปตามไปดูกันเลยนะครับ จ๊ะเอ๋นี่ไงครับผม รถยอดนิยม Honda Huawei ไม่ใช่ Honda Wave นะครับ
Okay.
ขับจากศูนย์มาถึงบ้าน สิบเอ็ด กิโลนะครับ แต่ว่าผมลองขี่ไปกินข้าวนะครับ เมื่อวานนะครับ นี่ครับนี่ครับคือรถทำงาน รถทำเงินคันต่อไปของช่องนะครับ คือ Honda Wave สีทูโทน ดำแดงครับผมจะมาแทนคลิกนะ เดี๋ยวจะย้ายกล่องนะครับ ย้ายกล่องเนี่ยครับ ของค่ายนี้นะครับ ผมก็ไม่ขอบอกว่าค่ายอะไรนะครับ เดี๋ยวขอปิดเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะเนี่ยท่านก็ไม่รู้แล้วครับว่ากล่องนี้คือของค่ายอะไรครับผม ผมจะเอามาไว้ที่ท้ายคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อแหลก นะครับ แหลกเปลี่ยนจากแหลกตัวนี้ให้มันยึดกับกล่องกับถาดสไลด์ตัวนู้นนะครับ ตัวนี้เป็นถาดสไลด์นะครับ ซึ่งยึดกับแหลกตัวนี้ คล้ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าก่อน นะครับ สาเหตุอะไร นะครับ ที่ผมต้องเปลี่ยน รถเกียร์นะครับ ก็คือ Honda Wave คันนี้นะครับ จาก รถออโต้นะครับ ขับขี่สบายนะครับ มาเป็นรถเกียร์นะครับ ก็ตามหัวข้อเรื่องนะครับ ที่ผมตั้งไว้ว่าเพราะอะไรนะครับ ผมจึงต้องเปลี่ยนนะครับ มาเป็นรถเกียร์นะครับ ก็ ทุกๆท่านนะครับ คงทราบดีอยู่แล้วว่า Honda Wave ตัวนี้นะครับ เป็นรถตลาดยอดนิยมนะครับสำหรับแม่บ้านนะครับสำหรับทำงาน สารพัดประโยชน์นะครับ ตัวเนี้ย ซึ่งเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับ Honda Click นะครับ อันนี้ผมขอ พูดในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งเป็นไรเดอร์นะครับ วิ่งส่งอาหาร วิ่งส่งอาหาร วิ่งส่งของนะครับ แล้ววิ่งแมสนะครับ ขึ้นเช็ค เก็บเช็คนะครับ คือแล้วแต่ ลูกค้าเรียกนะครับ เพราะว่า มีผู้โดยสารด้วยล่าสุดล่าสุดท้ายแต่ผมผมไม่ขอเอานะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่อะไม่ดีกว่านะครับ แล้วก็ ข้อดี จากที่ว่าจะประหยัดน้ำมันแล้วนะครับ รถเวฟนะครับ ก็เขาก็การันตีมาอยู่แล้วว่าไม่ต่ำกว่า หกสิบ กิโลเมตร เอ่อ หกสิบ โลลิตร นะครับ ซึ่ง Honda Click ตัวนี้นะครับ ผมทำได้ แบบขี่แบบเรื่อยๆนะนะครับ ไม่ได้ เร็วอะไรมากนะครับ ก็คือ สี่สิบ กว่า สี่สิบห้า สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด แล้วแต่ครับ ประมาณนี้จะอยู่ สี่สิบ กลางๆแล้วกันนะครับ ผมให้ สี่สิบ กลางๆนะครับ แต่เวฟนะครับ เพราะเพื่อนผมเขาใช้เวฟกันเยอะนะครับ เขาบอกเลยนะครับ เพื่อนผมน่ะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่ แต่ผมลองไปถามน้องเขาดูแล้วว่าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ของเขาอ่ะ เขาวิ่งได้ หกสิบห้า ขึ้นไป หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า โลลิตรเลยนะครับ ซึ่งผมมองดูว่าเออโอเคนะ ข้อนี้ผมโอเคเลยนะครับ มันประหยัดน้ำมันกับในยุคน้ำมันแพงนะครับ แล้วก็ เอ่อข้อต่อไปนะครับ ในกรณีฝนตกน้ำท่วมนะครับ หรือเราเอารถไปเที่ยวทริปนะครับ ขึ้นเขา ขึ้นดอยนะครับ ฝนตกทางลื่นๆ ลุยน้ำท่วม ลุยน้ำขังนะครับ ซึ่งรถออโต้ตัวนี้ทำได้ยาก ทำได้ครับ ผมก็เห็นขึ้นเขากระโจมเลยน้ำท่วมอะไรนะครับ รถออโต้ไปได้หมดแหละ นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบสะดวกเลยนะครับ แบบดีๆเลย แบบมั่นใจอะครับ เอารถโซ่ดีกว่า นะครับ ผมขอเป็นเลือกเลือกเป็นรถโซ่ อันนี้คือส่วนตัวผมนะ ผมย้ำอีกทีว่าเป็นส่วนตัวผมของผมความคิดของผมนะครับ ผมเอารถโซ่ดีกว่า เพราะว่าจากประสบการณ์ผมเคยเอา Honda Click ตัวเนี้ย ตอนน้ำท่วมอะนะครับ ผมขี่ไปส่ง ลูกค้านะครับ เจอน้ำท่วมเอ่อสูงกว่า สูงกว่าอะไรอะ สายพานนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ สูงกว่าสายพานนะครับ เกือบเข้ากองอ่ะ ผมลุยน้ำท่วมไปแค่เนี้ย นะครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่าหยุด แต่จังหวะนั้นผมหยุดเพราะว่าผมตกหลุม ผมมองไม่เห็นหลุมใช่ไหมผมก็เลยสะดุดหลุมทีนี้แล้วก็น้ำน้ำก็เริ่มเข้าไปในห้อง สายพานนะครับ ทีนี้ก็สายพานสายพานก็เลยฟรีนะครับ ก็เลยมันลื่นอ่ะ มันก็เลยไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเกียร์รถโซ่นะครับ ใช้โซ่ขับเนี่ย นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในตรงนี้เลย นะครับ อันนี้คือข้อสองแหละที่ผม ตัดสินใจเปลี่ยนดีกว่า นะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือข้อที่สาม นะครับ ผมขอบอกอีกรอบนึงนะครับครูนี้ผมเปรียบเทียบในกรณีของผมเองนะครับ แล้วก็ ผมจะเปรียบเทียบระหว่างรถของผมเองทั้งสองคัน คันนู้นไม่เกี่ยว คันนู้นวิ่งทริปยาวๆครับ นะครับ ผมขอเปรียบเทียบระหว่างสองคันนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ย เรื่องอะไรนะครับ ยาง ทุกอย่างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ของรถออโต้ จะแพงกว่าเวฟทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลย ผมให้เอายางเนี่ย ยางหน้า นะครับ กับยางของเวฟแต่จริงๆมันก็เทียบกันไม่ได้หรอกเพราะยางของเวฟมันเป็นยางที่ว่ามันเป็นยางมียางในแล้วก็ ยางของตัวเนี้ยมันเป็นยางเรเดียนนะครับยางไม่มียางในก็ซึ่งยางไม่มียางในมันก็แพงกว่าอยู่แล้วแหละแต่ก็อย่างที่ผมขอเรียน ให้ท่านผู้ชมทราบก็คือผมขอเทียบสองคันนี้เท่านั้นนะครับ นะฮะ ก็ ยางก็คือผิดกันแล้วแหละ นะครับแล้วก็เอาแน่ๆเลยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเฟืองขับใช่ไหมครับการขับเคลื่อนของรถนะครับระหว่างสายพานกับโซ่ ชุดโซ่นะครับ ของเวฟ นะครับ ชุดหนึ่งอ่ะไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ อย่างเป็นสเตอร์หน้าเตอร์หลังแล้วชุดโซ่เนี่ย ประมาณ สองสามร้อยนั่นนะครับ ร้อยกว่าสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยก็คือแล้วแต่เรา เอาตามคุณภาพตามการใช้งานของเราเลย แต่ถ้าเป็นของ Honda Click นะครับ สายพานเส้นหนึ่งอะนะครับ สายพานเส้นหนึ่งก็หลายร้อยแล้วนะ เอาแค่สายพานอย่างเดียวนะครับ ก็คือแพงกว่าโซ่ละ โซ่ของเวฟล่ะ ถามว่ามันจบแค่สายพานไหมนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้ดี มันไม่จบครับ เปลี่ยนสายพานแล้วก็คือก็ต้องมีการบำรุงรักษาเรื่อง ล้างเฟืองท้ายครับ ล้างชุดข้าง ล้างชุดข้างเดี๋ยวนี้สตาร์ทกันเท่าไหร่ สามร้อย ไม่มีแล้ว ยาก ตอนนี้สตาร์ทที่สี่ร้อยห้าร้อยหมดครับ ล้างชุดข้างเนี่ยนะครับ แต่ถามว่าโซ่ เราล้างเองก็ได้ครับ บางคนก็หยอดหยอดน้ำมันนะครับ เนี่ยนะครับ แกะตรงนี้ออก แล้วก็หยอดน้ำมันตั้งโซ่แค่นั้นจบครับ เสียตังค์ไหม ไม่ หรือว่าเราจ้างร้านก็ตั้งโซ่หยอดให้มันนะครับพี่ ยี่สิบบาทนะครับสามบาทแค่นั้นนะครับ แต่ตัวนี้ล้างชุดข้างนะครับ ขั้นต่ำสี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าช่างมาเปิดแล้ว ไปเจอเม็ดสึกรางสไลด์นะครับ แล้วก็ผ้าคลัตช์อีกบานเลยครับผม ซึ่งผมมองดูว่าตรงเนี้ย ถ้าเอามาวิ่งงาน Delivery เนี่ยนะครับ ก็เขาก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอะนะ แต่ผมพูดในมุมมองว่าความประหยัด แล้วก็เงินเหลือมากที่สุดนะครับ ผมให้เวฟครับผม ผมเทมาที่เวฟเลย ถ้าไม่งั้นผมไม่ยอมเปลี่ยนจากคันนี้หรอกครับ เพราะว่าคันนี้สบาย แล้วก็แรงด้วยครับผม เป็นรถเครื่องเดิมๆนะครับ รถเดิมๆรถรถที่บ้านผมมีสามคันนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องความประหยัดก็สู้เวฟไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเอาความสะดวกสบายออโต้สบายอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเข้าเกียร์นะครับ แต่แลกมากับความสบายอ่ะ มันก็ต้องแลกมากับเอ่ออะไรสิ้นเปลืองนะครับ เม็ดชาม ผ้าคลัตช์นะครับรางสไลด์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นรถโซ่ก็คือเปลี่ยนชุดโซ่สามร้อย สองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับ แล้วก็อย่างดีก็อะไรอ่ะ เอ่อ ยางกันกระชากเนาะ เออ นั่นแหละ ยางกันกระชากนะครับ ก็ราคาก็อยู่แค่นั้นแหละนะครับ ไม่เกินห้าร้อยแล้วครับ เต็มที่นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่จบแค่นั้นนะครับ สายพานชุดเม็ด แล้วก็ชุดชามครับ ชุดชามชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับ เกือบสองพันใช่ไหมนั่นแหละครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ถ้าใครอยากจะเอารถออโต้วิ่งใช้งานแลกกับความสบายก็ต้องรับในตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องยางนะครับ ก็ท่านผู้ใช้รถก็รู้อยู่แล้วว่ายางเรเดียนยางไม่มียางในเนี่ยมันเส้นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็หามาได้นะครับ เส้นหลังเนี่ยสามร้อยกว่านะครับ เป็นยางเกรด บี ก็ถือว่าเอามาพอใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครมีเงินนะครับกำลังเงินก็ใส่ไปเลยนะครับ ดีๆไปเลยนะครับ นะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับคลิกนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนจากรถออโต้มาเป็นรถเกียร์ ซึ่งเลือกเวฟร้อยสิบนะครับ ไม่เอาร้อยยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วผมเน้นประหยัดนะครับ คันนี้ราคาผมจับมาก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นตัวสตาร์ท มือ แล้วก็ดิสเบรกหน้า นะครับ สตาร์ทมือครับผม นี่นะฮะ แล้วก็เป็นดิสเบรกหน้าครับผม ผมเลือกตัวนี้มานะครับ ซึ่งเวฟตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ลายสวยนะ นะครับ เหมาะนะครับสำหรับรถแม่บ้านนะครับ ลูกๆขี่ไปโรงเรียนนะครับ ประหยัดน้ำมันขี่ไปตลาดออกทริปก็ได้นะครับ ดูอย่างพี่บอลเห็นไหมครับ บอลมาเที่ยวอ่ะนะครับ เวฟนะครับนี่แหละ ใช้เวฟเนี่ยไปได้หมดนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลย คือดุมนะครับ ผมเพิ่งมาเห็นนะ ผมเพิ่งสังเกตเมื่อวานตอนผมเช็ดรถเนี่ย ดุมสวยมากนะครับ ดุมคล้ายๆเหมือนรถวิบากเห็นไหม ซึ่งดุมรถกับรุ่นรุ่นเวฟรุ่นแรกๆมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย ซึ่งตามความคิดผมเหมือนดุมเจสเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย แทงขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นล้อบิ๊กไบค์นะเป็นพวกเจสเนี่ยเขาจะสอยข้างๆตรงนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับ แล้วก็แทงเข้ามาตรงนี้ นั่นของเจสนะครับ ดุมสวยมากครับ ดุมรถวิบากดุมอะไรเลย ผมก็เพิ่งรู้เนาะ นะครับ ซึ่งอนาคตคันนี้นะครับ ผมจะทำรถวิบากครับผม เอาไว้ไปลุยทริปขึ้นเขากระโจม ลุยป่า ลุยเขา ลุยดอยครับผมนะครับ ถ้าเขาปลดจากการวิ่งส่งอาหารแล้วนะครับ เพราะถ้าผมเลิกวิ่งส่งอาหารแล้วนะครับ ผมก็จะทำเป็นรถวิบากเป็นรถเอนดูโรไปเลย เพราะมันเวฟเป็นอะไรที่ทนถึกอึดนะครับ ประหยัดน้ำมันอีกนะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับ ขอเชิญผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ เชิญทางนี้หน่อย เดี๋ยวผมอัญเชิญแม่ย่านางนะครับ มาปลุก เอ้ยไม่ใช่สิ มาปลุกเสกเนาะไม่ใช่
ไอ้ต้องให้ต้องให้แม่ยานางมาอีกแล้วเหรอ
อัน อัญเชิญแม่ย่านางนะครับ
อ่า
เจิมรถให้หน่อยครับผม ปิดคลิปแล้ว นี่จะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะครับ
อืม
ดูสาวๆก่อนนะครับ สาวรุ่นแย้มครับผม
แม่ยานางนะ
แย้มอะไร รุ่นแย้ม แย้มอะไรดีครับ แย้มฝาโลงไหมอ๋อไม่ใช่นะครับ
<laughs> เออเอานะ
นะครับ คิดว่าขับคันนี้ได้ไหมครับ แง่
นี่ดูเบาๆอยู่นะแค่อย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
คิดว่า คิดว่าขับได้ไหม
คิดว่าขับได้
อ้าว เบิ้ลใหญ่เลย ไม่สนใจคนถ่ายเลย
ขับได้
ขับได้เนาะ
ได้ขับได้
ขึ้นสตาร์ทเบิ้ลอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห แน่นอนเลยอ่ะ
<laughs>
จะไปอย่างเดียวเลย
โอเคนะสวยนะเนี่ย
รถคันนี้ทำมาเพื่ออะไรครับ สร้างมา
หาเงินทำงาน
หาเงินทำงาน
ทำงานมันหมานเองข้ามคูณนะลูกนะ หาเงินมันหมานเดินทางปลอดภัย
ครับผม อืม ครับผม
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
เขาเรียกว่าแดงเหนียวซับ ไม่ใช่เขียวเหนียวซับ
อืม
พอยังดับเครื่องได้แล้วมั้ง
พอแล้วเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
สนุกใหญ่เลยครับผม อ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง
เอกไรเดอร์ อะไรนะ
เอาแล้ว
เอกไลแมนเหรอ
เอาอีกแล้ว มั่วไปอีกแล้ว เอา เอาละ อย่างนี้พูดอย่างนี้ไม่น่ามีไม่น่าให้สปอนเซอร์เลยเนี่ย จำชื่อช่องก็ไม่ได้อีก
เอ้ยนั่นแหละเอกนั่นแหละฝากด้วยนะคะ
เออ อ่า ของคุณมีช่องไหม
อืมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงอ่ะ เดี๋ยวถ้าลงเมื่อไหร่จะบอกให้ติดตามแล้ว
เดี๋ยวก็ไปไปพร้อมกับบิ๊กไบค์คันนี้เนาะ ไปวัด
ใช่
ไปทำอะไรวัด
ยังไม่ได้ลงเป็นทางการเท่าไหร่ก็เลย
ไปทำอะไรวัดครับ ต่อให้ตรงประเด็นหน่อย
ก็คงไปหาโชคหาลาภ
นั่นไง หาอะไรหาหวย
หาหวยถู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 
ว่าแล้ว อืม สูเลย
ถูหวย
มันอย่าเอามาแป้งมาเดี๋ยวมันเลอะ ผมขี้เกียจเลย เดี๋ยวใช้ล้างรถซะเลยนะ โอเคนะครับ
โอเค บายค่ะ
ครับผม ตามนี้เนาะ มีอะไรก็รบกวนนะครับ สำหรับช่องเอกไรเดอร์ไทยแลนด์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ คนละคลิกสองคลิกนะครับ ผมขอกำลังใจนะครับ จากทุกๆท่านนะครับ รอชมติดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าหรือไม่ก็เดือนสองเดือนหน้าแหละ เดี๋ยวผมก็จะไปทำบุญละนะครับ เพราะว่าผบทบผมก็อยากจะไปวัดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปสักลายมือนะครับ ก็ขัดเขาไม่ได้หรอกนะครับ เขาอยากไปเราก็ต้องไปนะครับนะจะได้ทำคลิปด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ มาได้ชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ
Okay.